ไทยได้รับมอบเครื่องบินรบ F สิบหก จากประเทศนอร์เวย์ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับศักยภาพของกองทัพอากาศไทยเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ที่ได้รับมอบในครั้งนี้เป็นรุ่นที่ผ่านการปรับปรุงและอัปเกรดมาอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานในภารกิจหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางอากาศหรือการป้องกันน่านฟ้านอร์เวย์ซึ่งเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับเนโตมีประสบการณ์ในการดูแลและใช้งาน F สิบหก อย่างเข้มข้นการถ่ายทอดเทคโนโลยีและประสบการณ์จากนอร์เวย์มายังไทยถือเป็นโอกาสทองทอ นี่หาได้ยากนอกจาก F สิบหก แล้วไทยยังได้รับ SAAB JAS สามสิบเก้า Gripen เพิ่มเติมซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่มีชื่อเสียงจากประเทศสวีเดนมีความสามารถในการรบหลายมิติและสามารถเชื่อมต่อกับระบบเรดาร์และควบคุมอากาศแบบเครือข่ายขั้นสูงการรับมอบในครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างไทยกับชาติยุโรปในด้านการป้องกันประเทศ และการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารอย่างจริงจังกองทัพอากาศไทยระบุว่าเครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้จะถูกประจำการในฝูงบิน ที่มีภารกิจสำคัญด้านการควบคุมน่านฟ้าและการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ F สิบหก ที่ไทยได้รับมานั้นแม้จะเป็นเครื่องบินมือสองแต่ได้รับการยืนยันจากฝ่ายนอร์เวย์ว่าอยู่ในสภาพดีเยี่ยมพร้อมใช้งานได้ทันทีนอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมนักบินและช่างเทคนิคไทยรวมกับผู้เชี่ยวชาญจากยุโรปเพื่อให้สามารถดูแลซ่อมบำรุงและใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในอนาคตเครื่องบินเหล่านี้จะมีบทบาทสำคัญในการฝึกซ้อมรบระหว่างประเทศและการเสริมกำลังรบในสถานการณ์ฉุกเฉินการรับมอบเครื่องบินรบใหม่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ นี้ สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันสามสิบห้า ที่เน้นการปรับปรุงกำลังพลและยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยและตอบสนองภัยคุกคามรูปแบบใหม่เครื่องบิน F สิบหก ที่ไทยได้รับมีการติดตั้งระบบอาวุธใหม่เช่นขีปนาวุธพิสัยกลางระบบต่อต้านอากาศยานและระบบติดต่อสื่อสารแบบเข้ารหัส ขณะที่ Gripen ก็มีจุดแข็งในด้านความคล่องตัวความเร็วและระบบอิเล็กทรอนิกส์รบที่ทันสมัยทำให้เป็นคู่ต่อกรที่น่ากลัวในสนามรบแหล่งข่าวจากกองทัพอากาศเผยว่าการรับมอบครั้งนี้จะช่วยลดช่องว่างระหว่างกำลังรบของไทยกับประเทศในภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่าการที่ไทยสอ หามารถเข้าถึงเครื่องบินรบระดับแนวหน้าของโลกได้แสดงถึงศักยภาพทางการทูตและการวางแผนทางยุทธศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมประชาชนจำนวนมากต่างให้ความสนใจในข่าวนี้โดยมีการพูดถึงในโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวางและชื่นชมในความก้าวหน้าของกองทัพไทยนอกจากการรับมอบเครื่องบินรบแล้วยังมีการเจรจาในระดับนโยบายเพื่อพัฒนาระบบสนับสนุนเช่นระบบเรดาร์โดรนลาดตระเวนและการฝึกผสมร่วมกับประเทศพันธมิตรการเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศในครั้งนี้ถือเป็นการส่งสัญญาณสำคัญว่าไทยพร้อมจะปกป้องอธิปไตยของตนในทุกสถานการณ์สุดท้ายนี้กองทัพอากาศ ไทยยังยืนยันว่าเครื่องบินรบใหม่ทั้งหมด จะถูกนำมาใช้ในการฝึกซ้อม และภารกิจที่สนับสนุนสันติภาพรวมถึงการช่วยเหลือภัยพิบัติต่างๆภายในประเทศด้วย